คุณกรุ๊ปเลือดอะไรจะสามารถทายนิสัยคุณได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ผมให้เวลาคุณ 5 วินาทีในการคิดว่ากรุ๊ปเลือดคุณกรุ๊ปอะไรนะ แล้วคุณก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ถ้าคุณจำกรุ๊ปเลือดไม่ได้ไปดูบัตรประชาชน ถ้าบัตรประชาชนหายไปถามพ่อแม่คุณนะครับ เริ่มได้ครับ ครบเวลา 5 วินาทีแล้วครับ คุณคอมเมนต์ลงมาหรือยังครับว่ากรุ๊ปเลือดคุณกรุ๊ปอะไร ไปฟังเฉลยกันเลยครับ ถ้าคุณเลือดกรุ๊ป A แสดงว่าคุณยึดติดกับความคิดมากจนเกินไปทำให้คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนหัวแข็ง แล้วก็แบบดูเป็นคนที่มีความคิดอยู่ที่อยู่คิดแค่รอบตัวเองอะแถมคุณยังเป็นคนเจ้าระเบียบเป๊ะอีกด้วยนะ แล้วพออะไรไม่ได้ดั่งใจนะหงุดหงิดโมโหง่ายคุณอะแถมไม่ค่อยยอมใครด้วยจนกว่าจะถูกตามใจ ถ้าคุณกรุ๊ปเลือด B แสดงว่าคุณเป็นคนที่ยึดติดกับความเพ้อฝัน ชอบฝันกลางวัน จนคุณลืมแยกแยะระหว่างโลกความจริงกับโลกความฝัน คุณไม่คิดมากครับ ไม่คิดมากแบบไม่คิดอะไรเลยอะจนคุณแบบว่าถูกมองว่าเป็นคนไร้ความรับผิดชอบนะ แถมแบบกล้าได้กล้าเสียเทหมดหน้าตักอะไม่ค่อยคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา และถ้าคุณเลือดกรุ๊ป AB แสดงว่าคุณเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะชอบใช้ความคิด คุณเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นหัวของตัวเอง ชอบการได้สนุกและลองทำอะไรใหม่ๆมากๆ และคุณยังเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองให้คนอื่นรับรู้ หรือเป็นคนที่มีกำแพงสูงครับ ไม่ค่อยเปิดโอกาสรับใครหรือโอกาสให้ใครใด ๆ เลย และถ้าคุณกรุ๊ป O แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความนิ่งและวางตัวจริงจังจนทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดคุณกล้าแสดงออกแบบโคตรชัด คิดอะไรรู้สึกอะไรก็แบบแสดงออกมาตรงๆอ่ะบางทีการกระทำของคุณเนี่ยมันก็แบบไม่ผ่านการกลั่นกรองอ่ะคนรอบข้างก็เลยไปเสียความรู้สึกต่อตัวคุณนั่นแหละแล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงมันตรงกับคุณไหมคอมเมนต์ลงมาเลยครับ